หมอกควันไฟป่าเนี่ยหลักๆก็คือมันเกิดจากคนเนาะถ้าเราอยากให้มันสำเร็จก็คือเราต้องจัดการคนก่อน เชียงดาวนี่มีปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าเยอะมาก แต่บ้านเรานี่ก็คือว่าเราจัดการได้เราจะไปโทษว่าบ้านโน้นบ้านนี้ผมไม่โทษละ ผมว่าคือทั้งหมดอ่ะคือเราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดอีก
ด้วยหมู่บ้านอาจจะอยู่ในที่ที่ลุ่มอย่างเงี้ยเวลาหมอกควันมามันจะโอบล้อมบางปีควายอยู่หน้าเรา200 เมตรมองไม่เห็นเลย
กว่าช่วยเจอแล้วซาคีเนาะ มาดาเด มือกาพาตีเลเชกาลาอัตากูเนาะ
เชกาแปลว่าเสื้อค่ะลาแปลว่าสีเขียวสีเขียวจากธรรมชาติอะค่ะ แต่ว่าความเป็นธรรมชาติ ภายใต้ของพวกเราก็คือดูแลธรรมชาติไปด้วย
ถ้าเอาแค่ความชอบอะคือ มันใช้เวลานานมากกว่าจะได้แต่ละผืน สมมติว่าถ้า อันนี้คือย้อมกว่าเราจะหาวัตถุดิบจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เราต้องดูด้วยว่าแต่ละพืชแต่ละตัวอีกทีนึงกว่าจะได้ตัวหนึ่ง ต้องอาศัยใจรักจริงๆเวลาที่เราทอคือ ใช้เวลาว่างวันหยุดด้วยอะไรต่างๆบางคนถ้าเร็วที่สุดก็คือ2 วันตั้งไฟอีก 2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้ผ้าผืนหนึ่งแล้วก็ทออีกบางคนใช้เวลาเป็นเดือนเลยคือความเท่ก็คือความเท่ของผ้าก็คือ เรา ทอเองใส่เอง มันสุขมันมีความสุขมากๆ ถ้าฝีมือเรา
เราก็แบบอยากทำผ้า อาจารย์จะชอบบอกว่าไปทั่วประเทศเราอยากไปทั่วโลกเลย แต่ว่าก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆก่อน อาจารย์จะออกแบบเป็นลายใหม่ส่วนใหญ่คนปกยอ จะทอผ้าจะไม่มีกระเป๋า อาจารย์หรือว่าพี่ที่เข้ามาเนี่ยจะออกแบบเป็นกระเป๋ามาให้อีกทีนึงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนปกยอใส่ชุดปกยอมันไม่มีกระเป๋าอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ อาจารย์ออกแบบให้ทันสมัยขึ้นมาอีกทีนึง
คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะขายในชุมชนเพราะว่าทุกๆคนจะมีแขกเข้ามาด้วย คือด้วยเริ่มทำด้วยอ่ะตอนแรกอ่ะคือไม่ได้ขายเลยเพราะว่าทำใส่เอง ตอนนี้คือ เริ่มจะมีช่องทางบางคนก็ขายประกาศในเฟซบ้างในอะไรต่างๆบ้างค่ะ
ในส่วนของผ้าเนี่ยทำให้วิถีชีวิตตรงนี้ ยังคงดำเนินไป นะครับมีการสืบทอด รุ่นสู่รุ่นนะครับ เอารุ่นใหม่รุ่นเก่าผสมกันนะครับในขณะเดียวกันก็สร้างรายได้ จากการที่เราทำอยู่แล้วเขาเรียกว่า วิถีชีวิตสร้างรายได้
ซึ่งชาคาร่าเนี่ยเราได้ส่งเสริมได้ออกแบบ ให้มันทันสมัยขึ้นแล้วเราก็ กลับมาใช้สีย้อมจากธรรมชาติที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมตัวแล้วก็ แหมอย่างหนึ่งก็เป็นต้นน้ำที่เราแก้ไขปัญหาหมอกควันได้ตัวครับ
ผมสนับสนุนเรื่องของการปลูกกล้วยกับเรื่องของหม่อน เพราะว่า1 2 2อย่างเนี่ย ไม่ใช่สารเคมี ก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นและก็ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มหลายทาง
แปรรูปอะค่ะ จากตรงนี้มันรายได้มันอาจจะได้ไม่เยอะ ถ้าเราขายเนี่ย รับซื้อประมาณโล50แต่ถ้าเราไปเพิ่มมูลค่าให้มันเนี่ย อย่างเช่นทำเป็นไวน์เนี่ยค่ะ ก็อาจจะได้ขายขวดละ100อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แยมเนี่ยค่ะ กระปุกหนึ่งก็80 บาทแล้ว ซึ่งมันก็เพิ่ม มูลค่า ถนอมอาหารด้วย ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยบางครั้งมันเยอะมากค่ะ ถ้าเก็บทีเยอะมาก เราจะไปทำน้ำผลไม้อย่างเดียวมันก็ไม่หมด
คือวิถีชีวิตที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย สามารถแปรรูปเป็นเงินได้ให้คนอื่นมาดู ผมไม่อยากเห็นวัฒนธรรมอยู่ในพิพิธภัณฑ์
เพราะเราจะทำแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันก็อยู่ในต้นน้ำอยู่แล้ว คือผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมหนัก แต่มันมีความเปิ้นฮ้องว่าพอเฮามาส่งเสริมเนี่ยเจ้าบ้านจะรู้สึกว่าเฮ้ยเปิ้นรู้สึกว่าฮื้อใจกับเฮานะครับแล้วมันก็จะมีด้านนี้ด้านเดียวนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมศาสตร์เดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้มันจะต้องช่วยกัน